ทำยังไงก็ได้เพื่อผลักดันให้พรรคเนี้ยเข้าไป ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถือว่าหนูส่งอุดมการณ์เข้าไปในสภาให้ได้มากที่สุดค่ะ เขตนี้ฝากจำเบอร์ห้านะคะพรรคก้าวไกลนะคะกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ต้องจำเบอร์เอานะเพราะมันไม่มีชื่อที่
ใช่มันจะมันจะเป็นสีเหลืองไม่มีชื่อแล้วก็จะเป็นเลข
ใช่บัตรสีม่วงเบอร์เจ็ดถ้าบัตรสีเขียวก็โลโก้เลย
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ก้าวไกลสองใบก้าวไกลสองใบ
หนูเป็นคนทำกิจกรรมตลอดไม่ว่าจะเป็นกรรมการนักเรียนก็คือลงเลือกตั้งตลอดสภาสโมสรนักศึกษาก็เคยลงของมหิดลเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบพูดออกมาเลยว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะและเราอยากจะสื่อสารให้คนหมู่มากเห็นพ้องตรงกับเราว่าเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้เราจะจัดการกับปัญหายังไงกันดีหนูไปร่วมกับคณะราษฎรครั้งแรกหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบและหลังจากนั้นเราก็เริ่มซึมซับมาเรื่อยๆดูอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วเราก็เห็นว่าประเทศเราเนี่ยมีพรรคนี้แหละที่กล้าพูดถึงปัญหาที่เป็นต้นตอที่ถูกซุกอยู่ใต้พรมที่ไม่มีใครเคยพูดถึงมาก่อนและพร้อมที่จะแก้ไขแบบชัดเจนที่สุดหนูก็เลยตัดสินใจเลือกพรรคก้าวไกลหนึ่งสมัครสมาชิกพรรคค่ะ สองก็เริ่มเป็นอาสาสมัครไปช่วยเหลือตามเขตต่างๆแล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพี่ผู้สมัครในเขตบ้านตัวเองตอนนั้นก็คือเขตบึงกลุ่มและสุดท้ายพี่เขาก็ย้ายไปลงห้วยขวางแล้วก็มีบึงกลุ่มว่างหนูก็เลยกลายมาเป็นผู้สมัครเขตบึงกลุ่มก่อนช่วงแรกและสุดท้ายเลยตอนจบก็คือผันมาเป็นหนึ่งในผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ
ลำดับปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสามค่ะ
เขาพูดกันเยอะมากเลยว่าไม่น่าจะถึง
ไม่แน่ไม่แน่อะไรก็ยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะ
แล้วมีคนบอกว่าแต่จะมีแฟนคลับหนูเยอะมากที่พูดเลยว่าถึงหนูแต่เขาก็จะช่วยเลือกไงใช่ไหม
ก็เป็นคำพูดว่าแบบเลือกก้าวไกลเพื่อส่งให้ถึงแคนนายิกาเข้าสภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับก็จะเลือกเพื่อให้แคนได้เข้าสภาถ้าไม่ถึงแต่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้โดยการโหวตก้าวไกล
แล้วหนูโอเค
หนูโอเคเพราะว่าหนึ่งหนูมองว่าหนูอายุน้อยสองหนูมองว่าถ้ามันไม่ถึงจริงๆหนูยังมีโอกาสก็หนูถือว่าช่วงนี้ก็คือช่วงที่หนูเก็บเกี่ยวมีโอกาสได้ฝึกปราศัยได้เรียนรู้การทำงานต่างๆแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนกระทั่งถึงรอบหน้าก็จะได้พร้อมแบบเต็มที่
เนี่ย
โดนคำถามประมาณว่าเนี่ยคุณเอาแต่วัยรุ่นแล้วคนชราล่ะคนแก่ล่ะผู้สูงอายุล่ะ หนูก็อธิบายตามนโยบายเลยค่ะพรรคก้าวไกลในการลงพื้นที่เนี่ยเราจะเน้นการหาเสียงแบบนโยบายเรามีนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าที่มีตั้งแต่เด็กแรกเกิดเด็กเล็กแล้วก็เบี้ยคนชราที่เราปรับทันทีขึ้นเป็น สามพัน บาทจากเดิมเนี่ยคนชราจะได้หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยตามอายุใช่ไหมคะตั้งแต่หกสิบขึ้นไปซึ่งหนูเคยลงพื้นที่แล้วคนพบว่าหกร้อยบาทเนี่ยไม่เพียงพอเลยตอนนั้นหนูไปลงพื้นที่ที่บางซื่อกับพี่การผู้สมัครเขตบางซื่อแล้วมีคุณยายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่ในชุมชนคนเดียวก็คือลูกหลานเหมือนไปทำงานที่อื่นคือเขาอยู่คนเดียวแล้วข้าวเขาเนี่ยในหม้อเนี่ยในหม้อข้าวอ่ะคือมอดขึ้นหมดเลยตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเขาบอกว่าเขาต้องกินอันเนี้ยจนท้ายเดือนเพราะว่าเขาไม่มีเงินแล้วเบี้ยคนชราหกร้อยเขาเหมารถตุ๊กๆไปหาหมอก็สามร้อยบาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นปัญหาที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับเบี้ยคนชราขึ้นเป็น สามพัน บาทเนี่ยนอกจากจะช่วยคนชราแล้วเรายังช่วยลดภาระให้กับลูกหลานที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ได้อีกด้วยเพราะเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
เข้าไปหาผู้ใหญ่ คุณแม่คุณยาย
อุ๊ยเขารักหนูนะเขารักหนูมากเลย
เขาทำยังไงเขาให้ข้าวหนูกินเหรอ
เขาเขาจูบหนูเลยเขาแบบจูบแก้มจูบแก้มล่าสุดหนูไปไปสงกรานต์ห้วยขวางแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวเขาคว้าหนูมากอดแล้วก็จุบจุบแล้ว
เขารู้ใช่ไหมว่าหนูเป็นใคร
เขารู้ค่ะว่าเป็นพรรคก้าวไกลเขาแบบเขาเห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่จะช่วยเหลือเขาแล้วก็เรื่องของเบี้ยคนชราแล้วก็เห็นว่าเป็นคนรุ่นใหม่คุณยายทาปากแดงๆแล้วก็จุ๊บแล้วก็ติดเลย
เอาไม่ใช่ว่าที่เขามากอดอะไรเพราะว่าจำได้ว่าเป็นนักร้อง
ไม่ใช่เขามองว่าเราคือความหวังของเขาที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
ด้านเด็กวัยรุ่นล่ะเยาวรุ่นทั้งหลายอ่ะเขาอยากได้อะไร
หนึ่งเลยคือผู้สมัครของพรรคก้าวไกลล้วนแต่เป็นคนธรรมดาไม่ใช่เป็นคนที่มีนามสกุลดังเป็นคนที่พบเจอปัญหาทั่วๆไปเหมือนกับเหล่ากลุ่ม First Voter ทั้งหลายเหล่ากลุ่มเยาวชนทั้งหลายเราคือผู้ที่พบเจอกับปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่จะเข้าใจปัญหาแล้วก็นำสิ่งนั้นมาแก้ไขได้เพราะว่าเราอยู่กับมันเช่นตัว เยาวชนใช่ไหมคะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยหนูจบมาตอนสมัยหนูเรียนหนูโดนค่าแป๊ะเจี๊ยะในโรงเรียนหนูโดนค่าใต้โต๊ะในโรงเรียนขนาดเรียนโรงเรียนรัฐบาลยังต้องเสียเงินก็ค้นพบว่ามันทำให้ตัดโอกาสของใครหลายๆคนในการเข้าถึงการศึกษาพรรคก้าวไกลก็เลยเสนอเรื่องการเรียนฟรีเรียนฟรีที่เป็นเรียนฟรีจริงๆมีรถรับส่งแล้วก็มีอาหารกลางวันซึ่งมันก็คือปัญหาที่คนในพรรคเคยเจอมาก่อนและนำมาพัฒนาเป็นนโยบายมันก็เลยตรงกับกลุ่ม target ของเราเพราะว่ามันคือเราทั้งคู่มีแชร์ปัญหาร่วมกัน
คนจะมองว่าพรรคเนี้ยก้าวไกลไกลอะไรจะทำอะไรกันหนึ่งหนึ่งสองหรอเคยเจอแบบคำถามแบบแรงๆไหม
ตัวหนูเองอ่ะไม่เคยเจอแต่ว่าน่าจะเป็นพี่ๆในพรรคหลายๆคนก็จะเจอค่ะซึ่งพรรคก้าวไกลเสนอแนวทางในการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองคนธรรมดาไม่ควรที่จะฟ้องกันเองโดยใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองถ้าเราจะแก้ตัวกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยควรจะเป็นจากสำนักพระราชวังเป็นคนฟ้องบุคคลคนนั้นเพื่อที่จะป้องกันการเอาหนึ่งหนึ่งสองมากลั่นแกล้งกันที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องๆที่ออกมาเคลื่อนไหวหลายๆคนโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองจากการฟ้องร้องของคนธรรมดากันเองฟ้องคดีหนึ่งสองไปที่ตัวน้องๆเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะทำให้ถูกหลักมันต้องถูกฟ้องจากผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมากกว่า
ถ้าถ้าได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ถึงลำดับห้า
ต้องถึงแล้ว
หนูจะเป็นสสแบบไหน
หนูอยากจะเป็นทำงานในเรื่องของปีกเยาวชนค่ะล่าสุดเนี่ยหนูมีนโยบายหนึ่งที่เสนอออกไปเป็นนโยบายเกี่ยวกับ Job Shadow นโยบาย Job Shadow ก็คือตั้งแต่เด็กที่อายุ สิบห้า ปีจนถึง ยี่สิบ ปีจะสามารถมาร่วมโครงการกับรัฐบาลได้ในการไปฝึกงานที่เราสนใจในระหว่างที่เราเรียนอยู่เราอาจจะไม่ได้ทดลองสายอาชีพที่เราสนใจมากนะก็ช่วงปิดเทอมสามารถมาร่วมกับโครงการนี้เพื่อที่จะไปฝึกงานตามสิ่งที่เราชอบได้หนูก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อยู่เพื่อให้สนับสนุนให้เยาวชนสามารถหาตัวเองเจอพอหาตัวเองเจอปุ๊บจะได้เลือกถูกว่าระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะเรียนคณะอะไรสายอะไรพอจบมาเราจะได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศค่ะ
แล้วถ้าสอบตก
หนูก็ตัดสินใจว่าจะไปช่วยเป็นทีมส่วนกลางในเรื่องการทำนโยบายค่ะแล้วก็สื่อสารนโยบายกับ Think Forward Center หนูว่าอยู่กับพรรคมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตอนนี้หนู ยี่สิบห้า คือหนูอยู่กับพรรคมานานพอสมควรเลยรู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อผลักดันให้พรรคเนี้ยเข้าไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถือว่าหนูส่งอุดมการณ์เข้าไปในสภาให้ได้มากที่สุดค่ะพรรคเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ของพรรคอนาคตใหม่คือต่อให้พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบแต่ไอตัวเมล็ดพันธุ์ที่ฝังไว้กับพื้นเนี่ยค่ะมันสามารถเติบโตเป็นดอกไม้ได้หนูก็แค่อยากจะเป็นคนที่คอยมองดูมันเติบโตไปเรื่อยๆไม่ว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้ก็คิดว่าคงจะยังอยู่กับพรรคนี้ไปเรื่อยๆตามอุดมการณ์ที่มันค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ
เหมือนเด็กมากเลยเหมือนมัธยมอ่ะ
หนูอายุ ยี่สิบห้า แล้วนะ
แต่กว่าจะได้ถ้าได้เป็นนายกอีกสิบปีนะ
ชื่อหนูแปลว่านายกนะรู้เปล่า ชื่อหนูคือนายิกา นายิกาแปลว่านายกหญิงอะ
เออเดี๋ยวอีกสิบปี
ไม่เอาเรือดำน้ำครับ
ไม่เอาเรือดำน้ำ <laughs> ต้องเอา
ข้างหลังข้างหลังส่ง
ต้องเลือกก้าวไกลถ้าไม่อยากได้เรือดำน้ำ เอางบประมาณไปทำเพื่อประชาชนดีกว่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ